และยังไงก็ตามนะคะทางด้านของศปม.ค่ะโดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะคะก็ออกมาแถลงเกี่ยวกับมาตรการด้านความมั่นคงหลังการประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวว่าเป็นการยกระดับมาตรการโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อลดหรือว่าจำกัดการเคลื่อนย้ายบุคคลควบคุมและลดการแพร่เชื้อซึ่งศปม.นะคะที่ประกอบไปด้วยกองบัญชาการกองทัพไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีการดำเนินการร่วมกันนะคะกับทางกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้มาตรการต่างๆโดยจะมีความเข้มข้นนะคะตามระดับพื้นที่โดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสิบจังหวัดค่ะจะบังคับใช้การห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปจนถึงตีสี่ในกรุงเทพมหานครก็จะมีการตั้งจุดตรวจนะคะแปดสิบแปดแห่งจังหวัดปริมณฑลห้าจังหวัดยี่สิบแห่งและจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่จังหวัดนั้นสามสิบเก้าแห่งค่ะก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็นจะมีการจัดชุดตรวจสายตรวจร่วมและก็ชุดลาดตระเวนร่วมในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะเพื่อตรวจแล้วก็กวดขันให้ประชาชนนั้นปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดรวมทั้งบังคับใช้มาตรการในการห้ามการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มบุคคลที่มีจำนวนมากกว่าห้าคนที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคนะคะซึ่งทางพลเอกเฉลิมพลยังบอกเอาไว้อีกด้วยคุณผู้ฟังว่าสำหรับจังหวัดอื่นๆค่ะก็จะมีการจัดตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกโดยเฉพาะกับผู้ที่มาจากจังหวัดที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยทางสปม.จะจัดชุดตรวจและจุดตรวจสายตรวจร่วมและชุดลาดตระเวนร่วมในขั้นต้นเนี่ยเป็นการตรวจค่ะตามมาตรการป้องกันโรคโดยใช้วิธีชี้แจงทำความเข้าใจและขอความร่วมมือเมื่อข้อกำหนดนั้นมีผลบังคับใช้ในวันที่สิบสองกรกฎาคมคือในวันนี้ทางสปม.ค่ะจะยึดหลักความเข้มงวดบังคับใช้มาตรการโดยจะมีการดำเนินการต่อผู้ละเมิดอย่างเด็ดขาดและสำหรับประชาชนทั่วไปที่ปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดอาจได้รับผลกระทบบ้างเจ้าหน้าที่จะให้มีผลผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตนั้นให้น้อยที่สุดวันนี้ก็เป็นประเด็นที่ขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างข่าวสดลงเอาไว้นะคะเป็นพาดหัวรองบอกว่าคุมสิบจังหวัดตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่เคอร์ฟิววันนี้กรุงปริมณฑลตั้งด่านเข้มงวดเคลื่อนย้ายคนค่ะ